Yeah อ่าฮะ Yo
I got a bad feeling about this.
Yeah พริกในห่อหกสิบเม็ดกูเพิ่งจะทำเพลงเด็ดไปลูกที่โดดแม่งโคตรเผ็ดกูทำแม่งเสร็จในเม็ดเดียวเข้ากับบ้านสั่งบอยเอางานไปเก็บไว้ยิงหัว เอ็ม ซี ตายหน้ากระดานโดนจานฟาดตัวจนเจ็บใจเหนือกว่าใครในโลกนี้กูบอกเล่าเป็นคำถามตั้งตัวเป็นตำนานเหยียบพวกเสี้ยนจนตำหนามหลังจากพูดจบประโยคสอพอเป็นศพถูกนำหามอบสองอักษรคือคอวอและยกให้ยอประจำสามผมตกล้านจนได้หวีกูแลบบนหัวพ่อมึงเหมือนเดิมตาแดงขึ้นทันทีหลังจากที่เขียวมาเฉือนเติมต่อพึ่งมาตอมดอกตัวแม่มึงทองแบบเหลืองเกินจงอางกกไข่แต่มึงเป็นไก่ที่อยากเห็นตีนงูเหลือมเดินสและสและพ่อมึงอะไปแลบให้งูเหลือมฟังไม่ใช่ว่าโง่แค่มึงคนเดียวเพื่อนมึงอีกตัวก็เหมือนกันในสมองมีขี้อยู่เรื่อยโง่จนหมดตัวไม่เหลือตังพาอันตรายมาถามมึงเคยขึ้นไปบนหลังเสือยักษ์จับเสือดำมาชำแหละเนื้อลามกูดิบเป็นของเถื่อนขยี้ เอ็ม ซี เป็นสองสิบที่พื้นดินติดสมองเกลือซูมเป็นหมอดูโคตรแม่นเข้าใจผิดมึงของเสื่อมแทง คิว เอ็ม ซี เข้าสักกลาดกูใช้ศัพท์เหมือนปราดสมองเปลืองไงสัตว์ กูใช้ศัพท์เหมือนปราดสมองเปลืองแทงมึง เอ็ม ซี เข้าสักกลาดกูใช้ศัพท์เหมือนปราดสมองเปลืองเว้ยฮะ คุย